รีวิว GPS เครื่องโมนะครับ ตัวนี้ จะเป็นรุ่นที่อยู่ได้ มากกว่า 1 เดือนนะครับ 100% นะครับ การันตีไม่ต่ำกว่า 1 เดือนนะครับ สามารถติดตามได้ ระยะยาวนะครับตัวนี้ แล้วก็เสริม เป็นแม่เหล็กแรงดูดสูง 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ดูดแรงมากนะครับ เป็นแม่เหล็ก ฮาร์ดดิสก์ตัวหนานะครับ ดูข้างในนะครับ ข้างในจะเป็นแบตเตอรี่ 5 ก้อนนะครับ ก้อนละ 3,400 มิลลิแอมป์นะครับ หรือทั้งหมด ก็จะเป็น 17,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ ตัวแผงวงจรของเขาจะเป็นแผง GPS จะเป็นแผงของGT 010 นะครับ เป็นรุ่นที่ใช้กับตัวแฟชั่นนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีเสาอากาศใส่ซิมด้านในนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ ตัวนี้นะครับทำเสริมขึ้นมานะครับ จะเป็น มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็มีเสริมวงจรชาร์จนะครับ มีไฟรูไฟแสดง สถานะการชาร์จนะครับ ก็วงจรชาร์จเขาจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ใช้สายชาร์จ Android เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชาร์จขณะชาร์จจะเป็นไฟสีแดงนะครับ ถ้าชาร์จเต็มเป็นไฟสีน้ำเงิน โอเค ก็สามารถดูย้อนหลังได้ ดูเป็นกลุ่มได้ ดูแบบเรียลไทม์ได้นะครับ สามารถตั้งค่าแจ้งเตือน ต่างๆได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีไมค์ เหมือนเดิมนะครับ ดักฟังเสียงได้ ตัว body ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวเสียบสายชาร์จให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ใส่น็อตนะ โอเคเดี๋ยวใส่น็อตเลยนะครับ ก็การใส่ซิมนะครับ ต้องถอดน็อต4ตัวก่อนนะครับ ก็เข้าไป เปิดไปใส่ซิมด้านในนะครับ ก็ทำการประกอบ ไว้คืนนะครับ ในกรณีที่ติดตามนอกรถนะครับ ควรใส่ถุง เสริมอีกชั้นหนึ่งนะครับ เครื่องกันน้ำแต่ไม่ 100% นะครับ ตรงนี้ยังสามารถซึมเข้าไปได้เหมือนเดิม ก็ถ้าต้องการใช้งาน ติดภายนอกนะครับ นอกรถนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้อง ใส่ถุงเพิ่มเติมนะครับ ก็ตัวแม่เหล็กเนี่ยจะยึดโดยน็อตเลยนะครับ ไม่ได้ติดกาวตัวนี้ เพราะฉะนั้นการหนึบ ติดแน่นแน่นอนครับ ไม่มีหลุดนะแม่เหล็ก ตัวเหล็ก ลองนะ ก็การติด ก็ระวัง หนีบมือนะครับ ตัวนี้ ก็ต้องระวังเครื่องหนีบมือนะครับ โอเค เดี๋ยวมา ดูการชาร์จไฟนะครับ จะเป็นสายชาร์จของตัว Android นะครับ จะเห็นไฟสีแดงขึ้นนะครับ ตัวนี้คือแบต ยังไม่เต็มนะครับ เป็นสถานะ ขณะชาร์จอยู่นะครับ ถ้าไฟเต็มมันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยว นะ ขึ้นไหมเอ่ย ขึ้นครับ เนี่ยจะเป็นสีนี้นะครับ ก็แสงมันค่อนข้างเยอะเนาะ เนี่ยนะครับ ฟ้าฟ้าน้ำเงินนะครับ น้ำเงินอ่อนๆนะครับ ก็ตัวเนี้ยใช้งาน ติดตามไม่ต่ำกว่า 1 เดือนเลยนะครับ คือมากกว่า 30 วันแน่นอนครับ ตัวนี้การันตี มากกว่า 30 วัน ราคานะครับ ตอนนี้ราคาจะเป็น 3,900 บาทนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีประกันให้เหมือนเดิมนะครับ ประกันแผงวงจรเสียนะครับ 1 ปีนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่หากเสื่อมหากอะไรก็ส่ง มาเปลี่ยนมาซ่อมได้นะครับ เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าเลยประกัน ไปแล้ว วงจรเสียแบตเสียก็ส่งมาซ่อม ส่งมาเปลี่ยนแผงวงจรใหม่ก็ได้นะครับ ตัวนี้รับประกันสัญญาณ 1 ปีนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องโมนะครับ ที่เราขายอยู่นะครับ